Morning morning เพื่อน เช้าวันจันทร์สดใสสดใสดูซิอากาศดีดีเนาะ อากาศดีดีวันนี้ ดูวิวข้างนอก ขณะนี้นะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะ Guten Morgen morning morning ไปแล้ว ไปดูว่าวันนี้ พวกเราอุ้ยดูมองไปเห็น วัวอยู่ข้างนอกหนุนวัวเห็นวัวไหม <laughs> วัวกินหญ้า พวกเราล่ะ พวกเราจะกินอะไร พวกเราก็อยากกินหญ้าเหมือนวัวไหม ไม่กินป่ะ ไปดูว่า Vivi จะมา อะไรวันนี้ Vivi จะทำอะไร Morning วันนี้ก็เช้าวันจันทร์สดใสสดใสไปดูเปลี่ยน ง่ายๆนะคะ ทานแค่นี้เพราะว่าอาหารโปรตีนวิตามินมื้อเช้า เช้าเช้ามันสำคัญต่อร่างกายนะเพื่อนนะไปดู เนี่ยหนึ่งแก้ว ตื่นขึ้นมาโดบนมสด นมสดแล้วก็ น้ำส้มหนึ่งแก้ว พอประมาณแก้วเล็กไม่ใหญ่ แต่มื้อนี้ Vivi จะมาทำไป จะทำไข่ดาวมะเขือเทศ เรามีพริกหวานก็ใส่ลงไปเลย มันง่าย แต่มันได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ วิธีทำง่ายๆ วางกระทะลงไปเคาะป๊อกๆนะคะ ไข่ดาวนะคะ มันง่ายแต่ไข่ดาวนี่เขาจะมีสารพิเศษวิชอบเขาจะมีสารพิเศษก็คือ สารไอรีนนะคะทำให้ไข่ประโยชน์ของไข่คลิกเข้าไปดูนะคะ พอเราตั้งกระทะเสร็จประโยชน์ของไข่เนี่ย พอมันมีสารไอรีนเหมาะสำหรับวันนี้จะจะเหมาะสำหรับไอคนที่มีอายุเยอะนะคะ ทานแค่นี้ค่ะ พอตั้งกระทะเสร็จใช่ไหมใส่เนยลงไปนิดนึงนิดนึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บตั้งเสร็จมันง่ายรวดเร็วทันใจเมนู Vivi ไม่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 มีไอ้นั่นนะคะเคาะลงไปง่ายๆแค่นี้ เปลือกไข่ Vivi ก็เอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ เปลือกไข่ไปใส่ต้นไม้นะคะ ไข่ดาว Vivi เห็นไหมง่ายไหมง่ายให้เพื่อนๆง่ายมากมาย ไข่ดาวไข่ดาวเอาเปลือกไปใส่ต้นไม้นะคะ ไข่ดาว Vivi อ่ะ เนี่ยเอาไปทำอย่างเงี้ย มันให้มันน่าทานเคาะง่ายๆวึบลงไปบึ้ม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 แล้วก็เติม นะคะ นี่ค่ะไข่ สองฟองเท่ากับ จะสัก อาจบางคนอาจจะทานกับขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะแต่ไข่ นี่ก็จะทานกับมะเขือเทศนะคะเอา เอาไข่ไปใส่นะคะแล้วก็ วางลงไปเพื่อนวางจึ๊บๆลงไป วางมะเขือเทศเขียวแดงเหลือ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 ง วางลงไปเห็นไหมน่าทานไหม น่าทานไหมคะเพื่อน มะเขือเทศลูกนี้เป็นออกดำๆวางมะเขือเทศนะคะสีสันแดง เขียวเหลืองแดง สวยไหมล่ะ น่าทานไหมล่ะคะ พริกไทยดำลงไปวุ้ม มันง่าย เมนูรวดเร็วทันใจประโยชน์สูงไข่ สามฟองไข่ดาวสามฟองนี้ก็อิ่มได้ หกชั่วโมงครึ่งวัน นะคะแล้วก็ แถมด้วยนมสดนี้นะคะนมสดด้วยแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเติมด้วยเนี่ย ใส่ หอม ให้สีสันสวยงามใส่หอม จะให้น่าทานมากขึ้นนะคะใส่ หอมกระเทียมสดๆลงไป ทำอ่ะใส่ลงไปหมดเลย น่าทานไหมล่ะคะเพื่อนไปดูหน้าตาสิน่าทานไหมไข่ เบรคฟาสต์ของ Vivi เห็นไหม ร้อนยางแต่ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งจะทำให้น่าทานนะคะ ไป ง่ายมากใช่ไหม <laughs> ไข่นี่เปลือกไข่เอาไปใส่ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะไปตีถึงอาทิตย์นี้ถึงเวลาที่จะต้องเพิ่มนม เพิ่มนมสดกับไข่อะต้นไม้ก็มีชีวิตนะคะง่ายไหมคะ เบรคฟาสต์ Vivi บางคนก็ทาน เขาก็อาจจะใส่ หมูหงหมูแฮมลงไป Vivi ไม่ใส่ค่ะ ไม่ทานไม่ชอบทานเนื้อมากทานปลาอยากหุ่นดีหุ่นสวยทาน มะเขือเทศกับไข่แค่นี้ก็ เลิศแล้วนะคะมะเขือเทศกับไข่ได้ประโยชน์บึ้มลงไปอีกก่อน <laughs> เห็นไหมน่าทานไหมล่ะคะง่ายสะดวก สะดวกสบายรวดเร็วทันใจ ใส่พริกไทยดำนะคะเดี๋ยวรบนมหนึ่งแก้วกับ ได้พลังงานนะคะ ไข่ดาวมีสาร ความจำ คลิกเข้าไปดูนะคะ เมื่อก่อน คนจะบอกว่าเอ้ยทานไข่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่ใช่นะคะ บางทีก็ มันจะเป็นก็เหมือนเหรียญมีสองด้านนะคะ เหรียญมีสองด้านเพราะว่า ไข่นี้เขาจะ มีสารช่วยความจำบางคนหลงหลงลืมลืมอย่าลืมทานไข่นะไข่อะไร นะคะ ไข่หนึ่งฟองแคลอรี่ก็ เหมือนละมังบางคนทานเนื้อแต่ไข่นี่เขาจะย่อยง่ายง่ายนะคะ แล้วก็ทานกับ วิตามินมะเขือเทศหวานๆนะคะ แล้วก็โปรตีนจากนมสดเช้าเช้านี้ ผลไม้แตงโมทานไปแล้ว หน้าร้อนแตงโมเหลืออีกครึ่งซีกนะ <laughs> นะคะ วิตามินซีน้ำส้ม แล้วก็ นะคะเราจะทำให้เรา อิ่ม นานนะคะ แล้วก็มีโปรตีน เอา โปรตีนศูนย์เริ่มบึ้มบึ้มแล้วปิดไฟก่อนแค่นี้ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็จะออกมาสวย นะคะ ไข่ดาวรวดเร็วทันใจสามนาทีปิดไฟเลยค่ะ นะคะ มันรวดเร็วทันใจชอบปิดไฟแล้ว เอาจานเสิร์ฟเลยนะคะ บางคนทานกับขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็จะทาน กับผัก ทานไข่ดาวกับขนมปังหนึ่งชิ้นพอแล้วค่ะ วันนี้ ง่ายสะดวกสบายแต่ได้โปรตีนและวิตามิน สูงนะคะเพื่อน ไปละไปทานกับ เพิ่มพลังกับ Vivi เช้านี้ นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวว่าจะไปทำ ไปตรวจการสวนดอกไม้ก่อนนะคะ ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ บางคนถามคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอว่า เอ้าคุณหมอทำไมทานไข่ดาวกับสลัดทานแค่นี้มันมีวิตามินโปรตีนสูงก็เลยจำ หรือว่าคลิกเข้าไปดูนะคะ ประโยชน์ของไข่ ไข่เกิดเกิดก่อนไก่หรือไก่ ยังหา ข้อสรุปไม่ได้ว่าไก่หรือไข่เกิดก่อนกันเกิดตอนไหนก็กินตอนนั้นล่ะค่ะ <laughs> วีวีเช้านี้ไปก่อนนะ พูดแล้วก็น้ำลายใหญ่ย้อยแย้วต้องเพิ่มพลังก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจ แลกเปลี่ยนกันค่ะ สาระดีดีช่องนี้นะคะ Vivi ไทยแอนด์สวิส